โดย Osiris Futures โทร ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สอง เก้า เก้า
พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณจรณเวทศักดิ์ศรีจาก Ausiris Future ครับคุณจรณเวทสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณภัทรดลครับ
ครับผมวันนี้ประเมินยังไงดีครับดูเหมือน Set Index นะครับ Set ห้าสิบก็ปรับตัวลดลง ยู สิบสี่ วันนี้ก็เหมือนจะลงมาให้รับกันอีกแล้ว หนึ่งพันยี่สิบ จุด เปิด Position ตอนนี้เสี่ยงไปไหมครับ
ครับสำหรับเซ็ตห้าสิบนะฮะซีรีส์ซีรีส์โอซีรีส์ยูเองนะต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าเทียบกับวันนี้กับเมื่อวานนะฮะส่งการเทรดเนี่ยคล้ายๆกันนะแล้วก็กรอบการเล่นก็คล้ายๆกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยแนวรับนะฮะพันสิบห้า พันยี่สิบจุดนะฮะสองแนวรับสำคัญนะในขณะที่แนวต้านพันยี่สิบห้า
ครับ
พันสามสิบณตอนนี้เลยบนกระดานนะฮะอยู่ที่บริเวณพันยี่สิบจุดนะฮะเอ่อเมื่อสักครู่นี้ไปทำโลแถวบริเวณหนึ่งพันสิบแปดนะครับ
อืม ครับผม ครับ
นั่นหมายความว่าณจุดแบบนี้นะฮะก็มีโอกาสนะถ้านักลงทุนท่านใดจะเข้าฝั่ง long position นะครับแล้วก็อาจจะหวังกำไรสักห้าจุดสิบจุดนะครับแต่ถ้าสมมุติว่านะฮะหลุดแถวบริเวณหนึ่งพันสิบห้าจุดเนี่ยก็น่าจะได้อีกไม้หนึ่งนะแต่ถ้าหลุดพันสิบห้านะออกก่อนครับ
ครับผม อืมครับ ครับ อืม ครับก็คือ หนึ่งพันสิบห้า จะกลายเป็น stop loss ไปในตัวด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับผมเรามาดูอีกหนึ่งสินทรัพย์ส่งท้ายช่วงนี้กันนะครับก่อนที่จะไปดูของทองคำขอมาตรวจสอบค่าเงินบาทหน่อยดีกว่าเพราะว่าค่าเงินบาทเองล่าสุดถือว่า consolidate อยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์นะครับการที่ลงมาเคลื่อนไหวกรอบแคบๆแบบนี้นี่ในยะกับตลาดประเมินไงดีครับ
ครับสำหรับค่าเงินบาทเองนะในช่วง สองสาม วันทำการนะฮะก็จะเคลื่อนไหวในกรอบนะเขาเองเนี่ยก็มีอาการ rebound ได้บ้างก็คืออ่อนค่านะครับล่าสุด สามสิบเอ็ดบาทแปดสิบ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะฮะเอ่อเขาต้องสามารถที่จะกลับไปยืนเหนือ สามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบห้า สตางค์ให้ได้ก่อนนะครับถึงจะมองว่ามีโอกาสที่จะอ่อนค่าต่อเนื่องไปอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของค่าเงินบาทเองเนี่ยเรายังมองนะฮะเคลื่อนไหว sideway ในกรอบคือ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าถึงสามสิบเอ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ครับผม
อืมครับผมมาดู Gold Future ครับวันนี้ Gold Future เคลื่อนไหวถือว่ากรอบแคบทีเดียวนะครับคุณจรเวทล่าสุด หนึ่งพันสามร้อยสี่ เมื่อวานเราคุยกัน หนึ่งพันสามร้อยสิบ เนี่ยขึ้นไปชนจริงๆแต่ชนก็มีแรงเทขายออกมาวันนี้พอจะเข้าไปลุ้นรับสั้นๆได้ไหมครับ
ครับสำหรับทองคำเองนะก็ยังเคลื่อนไหวตามกรอบนะกลยุทธ์ก็ยัง trading ตามกรอบเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
แนวรับหนึ่งสองเก้าห้าถึงหนึ่งพันสามร้อยนะครับแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ
ครับผม
อยู่ที่ว่านะครับราคาเนี่ยจะไปอยู่ใกล้ชิดนะตรงกรอบล่างหรือกรอบบนก่อนนะฮะถ้าอยู่กรอบล่างก็อยู่ฝั่ง
ครับ ครับ
long ถ้าอยู่ใกล้ๆกรอบบนก็อยู่ฝั่ง short นะฮะ
อืมครับผม
วันนี้นะฮะจะมีการประกาศตัวเลข Consumer Confidence ของสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับผม
ซึ่งคาดว่าน่าจะออกมาดีแล้วราคาทองคำอาจจะมีอาการ drop ลงได้บ้างประเด็นก็คือถ้าสมมุติว่า
ครับ
drop ลงมานะฮะแล้วก็ไม่หลุดหนึ่งสองเก้าห้านะครับจุดนั้นเป็นจุดซื้อเพื่อเก็งกำไรในกรอบระยะสั้นครับ
ครับ ครับ ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขสรุปอีกทีที่เป็นกลยุทธ์ที่ Osiris Future นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับสำหรับเพจกลยุทธ์สำหรับวันนี้นะครับเรามาดูกันที่ เซ็ต ห้าสิบ ยู สิบสี่ กันก่อนนะครับกลยุทธ์วันนี้ให้แนวรับ หนึ่งพันสิบห้า หนึ่งพันยี่สิบ ครับแนวต้าน หนึ่งพันยี่สิบห้า หนึ่งพันสามสิบ เก็งกำไรตามกรอบช่วงตลาดไซด์เวย์แบบนี้และทางด้านของทองคำครับ Gold Future จี เอฟ คิว สิบสี่ นะครับให้แนวรับไว้ตั้งแต่โซน หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท แนวต้าน หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับหากจะมาดูตัวของ Gold Spot วันนี้ถอยจุดรับไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า หรือว่าแนวรับกลมๆ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญแนวต้านยังคงอยู่ในกรอบแคบครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบ และ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญนั่นเองครับ วันนี้มีอีกหนึ่งวันนะครับที่ตลาดลงมาทดสอบเช่นค่าเฉลี่ย สิบ วันนะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะในการซื้อหรือเปล่า หรือว่าการพักฐานตรงนี้จะ confirm ว่าเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้มาพูดคุยกับนักวิเคราะห์ช่วงบ่ายผ่านทางรายการปรับกลยุทธ์กันครับตอนนี้ผมพัชรดลและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ